ฝั่งเจ้ามาตินขอแต้มเดียวเกมนะครับ เกมไม่เกมครับครั้งที่3ครับ ไว้ หยอดโอ้ทันนะครับหลัง หลัง โอ้โหทันนะครับเจ้าทุ่ง โอ้โหออกโอ้โหปรากฏว่านะครับเจ้ามาตินนะครับ ชนะไปนะครับ12-7นะครับผม อันนี้ก็เยอะนะครับผม